สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้จอยจะมาแนะนำรุ่นนี้นะคะ ก็คือรุ่น Marlie Cross Body นั่นเองนะคะ จริงๆ รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะคะ ทางโค้ชเนี่ยผลิตออกมาหลายสีมากๆแล้วนะคะ ทั้งสีล้วนแล้วก็ลายสีค่ะ แต่ว่ารอบนี้เขาทำออกมาเป็นสีแบบ colorful แบบนี้ตรงด้านหน้านะคะ ซึ่งสวยมากๆ แล้วก็เวลาสะพายออกมาเนี่ยรู้สึกว่า มีความทันสมัยนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แก่จนเกินไปนะคะสำหรับพื้นที่เป็นสีน้ำตาลคาราเมลแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็สูงอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีสายมาให้ 1 เส้นนะคะ สายยาวซึ่งสามารถถอดได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ตามความสูงของเรานะคะ แล้วก็จะมีหูหิ้วตรงนี้ 1 หูนะคะ ซึ่งหูตรงนี้จะไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ส่วนด้านหลังของกระเป๋านะคะ จะมี pocket ให้ 1 ช่องแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่ของได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในจะเป็นแบบไหนเนาะ ใบนี้ข้างในจะเป็นหนังกลับแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคล้ายๆกำมะหยี่เนาะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเงินใบยาวค่ะ ใส่มือถือได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าเงินได้แบบทุกไซส์เลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ เวลาสะพายออกมาก็จะสะพายได้หลายแบบนะคะ แบบที่1นะคะ เดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูมันก็จะคือจะคล้องแขนได้แบบนี้เนาะ แบบที่2ก็คือถือสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบที่3นะคะ สามารถใช้สายยาวค่ะ cross body ได้ ซึ่งสายยาวเนี่ยเราก็ปรับได้เลยนะคะ ตามความสูงของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะแบบตัวเล็กนะคะ หรือว่าตัวสูงก็สามารถปรับขนาดได้เลยเห็นไหมคะ สวยมากๆสำหรับลายของเขานะคะ ก็เป็นลาย limited นะ ซึ่งออกมาเฉพาะซีซั่นนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้เลย รุ่นนี้พกไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะไปคาเฟ่นะคะ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศได้หมดเลยนะคะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวจอยขึ้น LINE แอดด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถแอดมาสอบถามได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Instagram นะคะ Facebook นะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปต่างๆใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ